เคียงบ่าเคียงไหล่
ความรู้สึกที่อยากให้นักเรียนของเราคิดก็คือว่า ต้องทำงาน แม้ว่าเขาจะบกพร่อง ก็สามารถมีคุณค่าในชีวิตได้ทำงานได้เป็นประโยชน์กับสังคมได้ นักเรียนเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเขาสามารถทำงานได้แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าสังคมเนี่ยให้โอกาส
เขาก็คือ ส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยเขาก็เหมือนว่าเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคมได้เราก็ยินดีรับเข้ามาทำงานในส่วนที่คิดว่าเขาเขามีความสามารถในการทำครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีการเรียนการสอนให้กับน้องๆที่มีความพิการทางด้านสติปัญญาค่ะ นอกจากจะให้การศึกษาแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถออกไปประกอบอาชีพได้อย่างจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ตามอุ๋ยเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผอคะในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเรามีนโยบายในการบริหารโรงเรียนยังไงบ้างคะ
บทบาทของลพบุรีปัญญานุกูลเนี่ยจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางสติปัญญา
ค่ะ
ออทิสติก แล้วก็พิการซ้อน
อืม
จัดการเรียนการสอนให้ นักเรียนเนี่ยสามารถจบออกไปแล้วอยู่ในสังคมได้เป็นลักษณะการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ นะครับซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดครับ
มีการเรียนการสอนระดับชั้นยังไงบ้างอะคะ
เรามีรับตั้งแต่อนุบาลนะครับถึงมัธยมศึกษาปีที่หก
แล้วในเรื่องของการเรียนการสอนล่ะคะมีความแตกต่างจากโรงเรียนปกติยังไงอะคะ
ครับโรงเรียนของเราเนี่ย จัดการศึกษาโดยโดยใช้หลักสูตรที่ที่ประยุกต์แล้ว
อ
ปรับปรุงแล้วจากหลักสูตรแปดสาระเนี่ยมาเป็นหลักสูตรหกทักษะ
ื ม อืม
นะครับเพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนด้านต่างๆซึ่งในหกทักษะเนี่ยก็จะมี ทักษะทางวิชาการอยู่ด้วย นะครับซึ่งสามารถ
ค่ะ
ขยายให้สอดคล้องกับ ศักยภาพของนักเรียนว่าสามารถเรียนทักษะทางวิชาการได้มากน้อยแค่ไหนหกทักษะก็ได้แก่ทักษะ
อืม
ด้านการเคลื่อนไหวให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้มีสุขอนามัยที่ดี
ค่ะ ค่ะ สุขอนามัยที่ดี
ทักษะทางสังคมเขาจะต้องมี ทักษะการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น นะครับในสังคม
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีทักษะด้านภาษาและการสื่อสารเพื่อให้นัก
ภาษาและการสื่อสาร
ให้นักเรียนสามารถสื่อสารได้
อันนี้จะเน้นเป็นในทางวิชาการด้วยไหมคะในในถึงในเรื่องของภาษา
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ทักษะทางวิชาการซึ่งเน้นในสามด้านก็คือ
ค่ะ
เอ่อการอ่านพื้นฐาน นะครับคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วก็การเขียนพื้นฐานแล้วก็ทักษะสุดท้ายคือทักษะด้านอาชีพ ครับ
ทักษะด้านอาชีพ
ครับทักษะด้านอาชีพเราก็จะสอนในเรื่องของ อาชีพต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่อง เอ่อลักษณะนิสัยที่จำเป็นต่อการทำงาน
คือยังไงอะคะ
เช่นการตรงต่อเวลา
อื
การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้การทำงานจนสำเร็จ
ม อ
ทำงานอืย่างเรียบร้อย
ม
มีความขยันขยันที่จะทำงาน
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับครูอัมพวันนะคะ ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล จังหวัดลพบุรีค่ะ สวัสดีค่ะครูอัม
สวัสดีค่ะ
ที่แรกที่เราจะไปคือที่ไหนคะ
จุดแรกที่เราจะไปก็คือจะเป็นสถานที่ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรเกษตรพืชแล้วก็เกษตรสัตว์นะคะ
นี่ก็คือสวนมะนาว
ใช่ค่ะสวนมะนาวเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะ
โห มะนาวเต็มลูกเลยอะเต็มต้นเลยอะ
อันนี้เป็น ค่ะใช่ค่ะ ลูกๆของเรานะคะจะดูแล จะรดน้ำแล้วก็ พรวนดิน นะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยบ้างนะคะ
ค่ะ เช็ดไข่ คือไข่นี่มาจากไหนคะครูอัม
ไข่ก็คือไข่เป็ดที่ลูกๆเราเลี้ยงนะคะ
อ๋อ ก็คือเลี้ยงเป็ดด้วย
ด้าน ใช่ค่ะเลี้ยงเป็ดไข่นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นนักเรียนปัญญานะคะเริ่มแรกเดิมทีนะคะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
ยังไงอะคะ
ก็คือจะเรียนรู้ว่าถ้าเริ่มแรกเลยนะคะเด็กอนุบาลก็จะให้มาดูว่าเรียนรู้ว่าหน้าตาของเป็ดหน้าตาของไข่
เป็ดเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างนะคะก็คือเราจะบูรณาการสิ่งที่มีอยู่พออยู่ระดับ สูงขึ้นก็จะเรียนรู้มากขึ้นว่าการเลี้ยงเป็ดนี้ต้องให้อาหารนะ แล้วก็ต้องดูแลยังไงบ้างนะคะก็จะมาต่อยอดว่า
อืม
ไข่นี่สามารถที่จะเอาไป ประกอบอาหารได้แล้วก็จำหน่ายได้ด้วย
อืม อืม
เป็นรายได้ระหว่างเรียนด้วยนะคะอันนี้ก็คือฝึก แล้วก็เรียนรู้ว่าเออไข่ พอเอาไปจำหน่ายแล้วทำยังไงลูกค้าเห็นแล้ว
จะทำยังไงให้เขาซื้อ
อยากจะซื้อค่ะก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือเทคนิคของการเช็ดนะคะเราจะผสมกับ แอลกอฮอล์แล้วก็น้ำ
อ๋อ อย่างสมมุติบอกว่าเวรใครมาเก็บไข่เขาจะจำได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าวันนี้เดี๋ยววันนี้ฉันมา
เพราะว่าบ่อยๆซ้ำๆค่ะ ของเรานี่ต้องเรียนซ้ำๆบ่อยๆนะคะเขาก็จะจำได้
อืม อื ม อืมมันช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความจำ
ใช่ค่ะแล้วก็ทักษะอื่นๆใช่ค่ะ
ในเรื่องของการเข้าสู่สังคม อืม
ที่สำคัญก็คือคุณลักษณะที่เราต้องการก็คือความรับผิดชอบ
อืม นี่ก็คือ
อ่าด้านนี้ก็จะเป็นเกษตรพืชใช่ค่ะ
แปลง
อันนี้จะเป็นนักเรียนที่อ่าบกพร่อง
แปลง ค่ะ
ไม่ใช่บกพร่องทางปัญญานะคะ แต่เป็นนักเรียนออทิสติกนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็จะใช้อ่าเกษตรในการบำบัดเด็ก แล้วอย่างออทิสติกนี่ก็คือเนื่องจากว่าเขาจะเชื่อฟังคุณครูประจำชั้น เราก็ให้สิทธิ์คุณครูประจำชั้นก็คือพาลูกๆมา
อืม
แล้วก็แบ่งหน้าที่ตามความถนัดแล้วก็ความชอบ
ที่บอกว่าผักปลอดสารพิษเนี่ยเพราะว่านี่ไงกำจัดวัชพืชคือพวกน้องๆเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็คือธรรมชาติของเด็กเขา คือเขาชอบแล้วก็ถ้าร้อนแค่ไหนถ้าเขาทำอย่างไม่เสร็จก็จะไม่ยอมละนี่คือลักษณะพิเศษของออทิสติกนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ คือทำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกคนจะมีหน้าที่
อืม
เพราะว่าเราจะฝึกว่า หน้าที่คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องมีแล้วก็ต้องอาปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมายที่สำคัญก็จะต้องมีข้อตกลง
อืม ว่า
ใช่ว่าคุณจะต้องทำงานนะ
แต่ละคนต้องดูแล อืม
ถึงจะได้ความรัก
อื
อ่าความเชื่อใจจากคุณครูแล้วก็เพื่อน
ม อืม
เราจะเอาผลผลิตนี้ไป ฝากจำหน่ายที่ร้านใจฟ้านะคะซึ่งเป็นืร้านข้าวแกงที่บเอ่อดำเนินการโดยโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลของเรา
อ ม
เรามีร้านใจฟ้าเป็นร้านสวัสดิการเพื่อสังคมร้านใจฟ้าเนี่ยเป็นเป็นร้านที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระบาทน้ำพุนะครับท่านช่วยที่จะให้เกิดร้านนี้ขึ้นมาด้วยมีวัตถุประสงค์ที่ว่าท่านก็อยากช่วยเหลือสังคมคนยากคนจนได้มา
ค่ะ
รับประทานข้าวแกงราคาถูก
อืม
กับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือให้เป็นสถานที่ฝึกงานของนักเรียน
ค่ะ
ไปฝึกค้าขายไปฝึก ในลักษณะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นร้านมินิมาร์ทเป็นร้านกาแฟในใน
ค่ะ อืม
unit เดียวกันเนี่ย นั่นก็จะได้สองส่วนก็คือว่าชุมชนก็ได้เข้ามาอุดหนุน เด็กๆของเราก็ได้ไปฝึกงานได้รู้จักสังคมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรา
อืม
เอ่อเป็นประโยชน์กับทางโรงเรียนอย่างมากชุมชนสังคมก็เห็น
อืม
ความความมุ่งมั่นความตั้งใจของนักเรียนที่เอาไปทำงาน
ที่เราจะมาก็คือห้องเรียนนะคะ
ค่ะ
อ่ะแบงค์ร้อยไม่ถามแล้ว เปลี่ยนไปถามแบงค์
บางทีเราใช้สถานการณ์จริง เพราะบางทีเด็กเขามองเห็นภาพพจน์ไม่ได้ ก็จะ
อันนี้เป็นการทบทวนนะคะนักเรียนทราบแล้วว่าสีเขียวนี่คือแบงค์
ใช้สถานการณ์ก็คือเอา แบงก์จริงๆมาให้ดูว่าอันนี้คือการเรียนรู้โดยตรงนะคะว่า
ยี่สิบ นี่รวยนะคะ
เงินแต่ละประเภทแต่ละชนิดนะคะมีคุณค่าเท่าไหร่
นะคะ อ่ะ วันนี้ไม่มีสบู่สบู่หมดขนมหมดก็หิวโจ๊กนะครูก็มาวาง ครูก็มีตังค์หนึ่งร้อยเหมือนกับทุกคน แต่ว่าวันนี้ครูรวยครูห้าร้อย
ของเราจะ ไม่เหมือนกับ
อ่ะ ครูรวยกว่าอ่ะนักเรียนกดขึ้นเครียดตามครู
ปกติ ค่ะ ก็คือ แบบคือแต่ละคนนี้พยายามจะหาเทคนิคในการสอน
อ่ะเคลียร์ก่อน
ที่ที่เรา
ไม่รวย
แจกปอมปอม
ฝึกเข้มเพราะว่า
นะคะ
เนื่องจากเราไม่อยากให้เขาถูกหลอก
อ่ะนี่แจก
อ๋อ
นะคะแล้วก็
คนละหนึ่ง
เพราะเขาก็ต้อง
พอ
ร้อย
ออกไปใช้ชีวิตในสังคม
ใช่ค่ะใช่บางทีเขาจะถูกหลอกถูกโกงก็คือเราให้เขาเรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ใช่ค่ะโดยเฉพาะการใช้เงิน
คุณจิตาไม่ให้ คนละหนึ่งร้อย นะคะแจกก่อนแจกก่อน
อืม
อ่าตรงนี้ก็คือเราจะดูว่าเด็กเขา อารมณ์แปรปรวนไหมอารมณ์ กำลังอยู่ในภาวะไหนมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์จะสื่อออกมาตรงนี้ค่ะชิ้นงาน
มันจะมันจะสื่อมาได้จากผ้า
ก็คือสีสันที่เขาเลือกได้ที่เลือกแล้วก็รูปแบบที่เขาสอดอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะจะจะสื่อถึงอารมณ์ของเขาได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บาง
นี่ฝึกสมาธิเขาด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เขาขึ้นได้
อืมเพิ่งเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะก็คือเขาจะจำได้ว่าคุณครูสอนยังไงอย่างครูอำบางทีก็ขึ้นไม่ได้
อืม เพราะเราจำไม่ได้เนอะ
บางใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเขาเรียนแล้วก็คุณครูจะสอนอันนี้จะอยู่ในกลุ่มอาชีพทอผ้าซาโอริด้วย
อืมก็จะมีอาชีพ
ใช่ใช่
เฉพาะเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เดิมทีเขาจะไม่นิ่งแล้วก็จะเล่นแบบก็คือบางทีก็แกล้งกันแต่ตอนนี้ก็คือเขาจะรู้ว่าเออตัวนี้จะช่วยเขา
ค่ะ เออเหมือนเขาแบบเขานิ่งเขามีสมาธินะโดยปกติจะเห็นเขาแบบ
ใช่ค่ะ
เดินวนหรืออะไรเงี้ยนี่เขาแบบเวลาเขา concentrate อะไรเนี่ยเขาก็จะแบบ ดูดิตั้งใจมากเลยเนี่ย
คือมีสมาธิมากเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่น้องจะออกไปสู่สังคมแห่งความเป็นจริงเนี่ยน้องๆก็ต้องมีการฝึกทักษะ
ใช่ครับ
ในส่วนของโรงเรียนโรงเรียนมีทักษะอะไรบ้างคะที่จะทำให้น้องสามารถไปใช้ชีวิตในสังคมได้
คือ คือเราเราแบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็นสี่ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับสี่ขั้นตอนใหญ่ๆ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นการเรื่องเป็นการเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
ค่ะ
ความรู้สึกที่อยากให้นักเรียนของเราคิดก็คือว่า ต้องทำงาน
บางทีเราทำอะไรไปตั้งเยอะตั้งแยะ เอ๊ะทำไมสังคมก็ยังมี question หรือมีคำถามอยู่นะครับว่ามันเป็นประโยชน์กับสังคมจริงหรือเปล่า คำว่า Cubic Academy ก็คือเรื่อง เอ่อ ซี จี นะฮะ Corporate Governance ซี เอส อาร์ นะครับ เรื่อง Sustainability เรื่อง Green Society นะเรื่อง Social Trust Respect นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย Communication หก เรื่อง
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการ Cubic Academy และพิธีมอบเกียรติบัตร อี เอส จี ร้อย กับ ไอ อาร์ พี ซี ครับ
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด มหาชน จัดพิธีแถลงข่าวเปิดตัวสถาบันการเรียนรู้ ไอ อาร์ พี ซี Cubic Academy ตามนโยบายของกลุ่มปตท.ในแนวทางแห่งการสร้างสรรค์สังคม อุดมปัญญาที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อพัฒนาคนเก่ง สร้างคนดี นำองค์กรสู่ความยั่งยืน
เพื่อเป็นองค์กรแห่งความยั่งยืน นะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีหลากหลายเหลือเกินนะที่ว่าเอ๊ะมีส่วนอะไรบ้างที่จะทำให้องค์กรยั่งยืนนะครับเราก็เลยรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับเราให้ชื่อว่า Cubic
และในพิธีเปิดได้จัดให้มีกิจกรรมการแสดงของเยาวชนจากโครงการขาเทียม ร่วมกับเยาวชนครอบครัวพนักงาน ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
บริษัทไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะครับก็ขอขอบคุณนะ
ซึ่งในงาน
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มา
ได้รับเกียรติจาก
ร่วมงานในวันนี้
คุณสุกฤษ สุรบถโสพล
นะครับถือเป็นนิมิตหมาย
กรรมการผู้จัดการใหญ่ไอ
ใหม่
อาร์พีซีจำกัดมหาชน
ครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าปรัชญาดำเนินการของบริษัท
เป็นประธานการแถลงข่าวครั้งนี้
ไอ อาร์พี ซี แน่นอนว่าเราจะทำธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งดร.ไพลิน ชูโชติถาวร ประธานกรรมการ ไอ อาร์ พี ซี และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.เป็นผู้กล่าวถึงแนวคิด
การดูแลรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยกลุ่มปตท.เราให้การสนับสนุน มาโดยตลอดนะครับการที่จะให้คนมีศักยภาพสูงสุดเนี่ยก็จะต้องทำให้ คนของเราองค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะฮะ
ในโอกาสนี้ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ได้รับมอบประกาศนียบัตร อี เอส จี หนึ่งร้อย
ผมคิดว่ามันมี keyword
ในฐานะองค์กรที่มีความโดดเด่นในการดำเนินธุรกิจด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล จากดร.พิพัฒน์ยอดพฤติการ ผู้อำนวยการสถาบันไทยพัฒน์
บริษัทเรา ให้ความสำคัญนะฮะไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างเดียวเราดูแลสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อม
การเรียนของที่เนี่ยก็คือเหมือนมีมีเป้าหมายเพื่อให้เขาเนี่ยมีงานทำ
ครับ ใช่ครับ ให้สามารถอยู่ในสังคมได้มีงานทำ
มองยังไงอะคะในมุมมองของทางอาจารย์ที่ปกติแล้วเวลาเราเห็นหลายๆที่อะนะคะเวลาเรียนจบโอเคเรียนจบแต่ที่นี่ทำไมเราถึงได้มีเป้าให้เขาด้วย
ครับ คือเรามองว่า อยู่กับเราจนกระทั่งถึงจบม หก เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าไม่มีเป้าหมายในเรื่องการดำรงชีวิตหลังหลังที่จบการศึกษาเนี่ย ก็กลับไปอยู่บ้านอย่างเดิมซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร
อื
นี่เมื่อเมื่อมาอยู่กับกับของเราเนี่ยลพบุรีปัญญานุกูลเนี่ยเราก็คาดหวังในในสองระดับนะครับสำหรับเด็กที่กลุ่ม
ม ค่ะ
High Function หรือกลุ่มที่ มีศักยภาพที่ดีหน่อยเนี่ยเขาต้องสามารถทำงานได้
อื
ซึ่งโดยหลักเนี่ยเขาไม่สามารถไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้
ม ค่ะ
นั้นก็ ให้สามารถที่จะ ทำงานในสถานประกอบการได้ นะครับหรือ ทำงานที่อยู่ใกล้ๆบ้านได้อย่างนี้เป็นต้นหรือทำงานกับ ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนี่แหละประกอบอาชีพกับผู้ปกครองได้ อันนั้นระดับที่หนึ่งกับระดับที่สองถ้าเกิดกลุ่มที่เขาอาการค่อนข้างหนักหน่อย
ค่ะ
อันนี้เราเราก็มุ่งหวังที่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเขา
อย่างเช่นยังไงอะคะ
เช่นเดิมก็เคยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้
อืม
เราก็จะพัฒนาจนกระทั่งเขาสามารถจะ
ดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้ครับผม
อันนี้ก็ลดภาระให้กับครอบครัวด้วย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือพอดีอาจารย์มามาติดต่อผมที่ร้านนะฮะสมัยก่อนผมอยู่ร้านเก่าอยู่ในเมืองครับอาจารย์บอกจะพาเด็กมาฝึกงาน ผมก็คิดว่าโอเคก็ถ้าผมพอจะทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนได้แล้วก็เด็กมาฝึกได้ผมก็ยินดียินดีที่จะรับอะครับผมก็เด็กมาปกติจะมาประมาณเอามาสองสองคนฮะก็ฝึกให้การประกอบรถประกอบรถดูแลรถการซ่อมบำรุงรถนะครับ ทางช่างบอกว่าก็ใช้ได้ครับส่วนใหญ่คือแต่ต้องคอยดูแลอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะครับ
งานเรามีหลายส่วน งานที่เขามาทำเป็นงานพวก rework คืองานซ่อมแซมนะฮะสินค้าที่มีผลิตผลิตออกมาเนี่ยเรามีของเสียเกิดขึ้นแล้วต้องมีการคัด เราจะใช้คนกลุ่มนี้มานั่งคัดนะฮะ มามานั่งคัดงานคัดเอาของเสียทิ้งแค่นั้นเองครับ ผลงานไม่ต่างคนปกติเลยนะครับเขาสามารถทำงานตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เขามีสัมมาคารวะที่ดี เขาจะเรียกเขาจะเรียกพนักงานในโรงงานเราเนี่ยเป็นแม่หมดแล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดพนักงานพนักงานเราก็เกิดให้ความรักเขาเหมือนกันนะครับเพราะจริงแล้วในส่วนเราเองเนี่ยก็มีนอกจากน้องสองคนนี้แล้วเนี่ยนะที่มีอยู่เนี่ยเราก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่ว่าอยู่ในจัดกลุ่มคนพิการเหมือนกัน นะครับ
ในส่วนของ การตอบรับของสังคมชุมชนล่ะคะที่เวลาเราเราผลิตเขาเรียกอะไรทำให้เขาสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพได้สังคมชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วม
ใช่ครับที่ลพบุรีปัญญานุกูลเนี่ยเราเราโชคดีมากที่เรามีชุมชนที่เข้มแข็ง เข้าใจนักเรียนของเรา
อืม
นะครับว่า เขาไม่ใช่พิการและไม่มีคุณค่า แต่ว่าทุกคนเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ของของสังคมในลพบุรีปัญญานุกูลมีความเข้าใจว่า แม้ว่าเขาจะบกพร่อง ก็สามารถ
ค่ะ
มีคุณค่าในชีวิตได้ทำงานได้เป็นประโยชน์กับสังคมได้ นักเรียนเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเขาสามารถทำงานได้แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าสังคมเนี่ยให้โอกาส
อืม
นะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นการสถานที่ฝึกงานหรือ รับซื้อผลิตภัณฑ์ของที่นักเรียนทำออกไปครับ
คืออยากจะอยากจะเชิญชวนนะครับถ้าถ้าร้านค้าที่มี มีสถานที่เหมาะสม แล้วก็มีความสามารถที่พอจะแบ่งปัน ให้กับนักเรียนนะครับ ได้มาฝึกงานก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อต่อนักเรียนและต่อสังคมนะครับ
คือคือจริงๆนะเอ่อเราเห็นว่าในสังคมเรานะฮะมันต้องมี มันต้องมีพื้นที่ให้กับคนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกันไหมครับแล้วเราเราเราเองก็มีนโยก็มีนโยบายเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิการทางด้านไหนถ้าเผื่อว่าเขาสามารถที่จะทำงานในส่วนที่เราผลิตอยู่ได้เนี่ยเราก็ยินดีรับเข้ามาทำงาน ต้องยอมรับว่า เขาก็คือ ส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยเขาก็เหมือนว่าเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคมได้เราก็เลยมีนโยบายว่าคนพิการถ้าเราสามารถถ้าเขาอยากจะทำงานแล้วก็งานที่เราเราเป้าหมายเขาทำเนี่ยเขาสามารถทำได้เราก็ยินดีรับเข้ามาทำงานในส่วนที่คิดว่าเขาเขามีความสามารถในการทำครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ผอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
ครับ ก็ นักเรียนของเราเนี่ยหรือว่านักเรียนที่ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่ มีประโยชน์มีอยู่สามารถอยู่ในสังคมได้ถ้าเราให้โอกาสเขา นะครับที่จะได้ทำงานได้ฝึกงาน นะครับก็ขอให้ชุมชนท่านผู้ปกครองแล้วก็สังคมต่างๆเนี่ยได้ให้โอกาสกับน้องๆนะครับเขาจะได้อยู่ในสังคมได้อย่าง ภาคภูมิใจครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณผอมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับครับ
สำหรับสิ่งที่น้องๆจากโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลได้ถ่ายทอดให้เราได้เห็นกันในวันนี้ทำให้อุ๋ยเข้าใจค่ะว่า คนเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องการจุดยืนในสังคมต้องการมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอยู่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการให้โอกาสซึ่งกันและกันของคนในสังคมซึ่งก็รวมไปถึงความรับผิดชอบนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนต้องมีนั่นเองค่ะ
บนเส้นทางอาจเหนื่อยล้า แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา ขอแค่เรามีรอยยิ้มในหัวใจ มีฉันมีเธอเดินเคียงข้างกายกอดคอกันไป เคียงบ่าเคียงไหล